มีคน
สุสานสุสาน
มีคนมีคนวิ่งมามีคนวิ่งมา
ตรงไหนวะ
ยังไงสุสานอ่ะสุสานอ่ะ
What what อยู่ไหนอยู่ไหน
ยังไงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าข้างล่างอ่ะ นั่นไอ้วอไอ้วอเห็นไหมเห็นไอ้วอป่ะ
โอเคโอเค
ชิบหายแล้ว ทำไมกูวิ่งช้าจังวะ
โอ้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 ไอ้เจ้ I I heard
โอ้ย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 วีเอสวีเอสเอ้ยเอ้ย
ล้ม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  ล้มล้ม
Yeah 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 yeah
ล้มล้มโอเค
ไปโอ๊ตไปเพื่อน
ฮะ
โอ้ย
ไอ้มันดึงกันมันดึงอีมันอีสปูอีสปู
It's cool. It's it's uh save save my life. Okay.
เซฟแค่อะไรเลยเลยเลย โอ้โหเข้าข้างกูด้วย โอ้ ข้างๆมีก็ไม่บอกกูสวัสดีทัวร์หินเทยครับสวัสดีกฤษดาครับสวัสดีครับทำไมธนาคารออมสินเหรอไม่ใช่ครับ
กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้ กูไม่รู้
ตายวอตายวอหนึ่งเย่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  เย่ thank you thank you
เหียน
Hey hey come on
โอ้เหียนเหียนเยอะเหียนเหียน
โอ้โหเพื่อนเฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเค thank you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  good good เลย good โอ้เยี่ยม
เยอะ
good good
เหียนเยอะเหียนเหียน
มอตตี้มอตตี้มอตตี้
หมดหมด แล้วหมดแล้ว
I very good I
โอ้
หมดแล้ว
very good good yeah
M M thank you thank you โอ้
yeah มอตตี้ yeah
good job good job โอ้
โอ้ไอ้ number four บักบักฮัมเลย
เอ่อ medicine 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 I'm I'm medicine medicine เออ
ไอ้คนนี้
อะไรของมึงวะ
ยายา เฮ้ย medicine medicine กูขอหน่อยเฮ้ย
โอเคโอเค
โอ้ thank you thank you
ได้
เป็นไงวะ
no ยา no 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 medicine no medicine number four number four L I I I am อ่าอ่า medicine หน่อยดิ
I want I want I want
ไอ้
I I need I need medicine
I need เหรอ I want ก็ได้ want want I want I want ก็ได้อะ
I need pharmacy pharmacy
I want medicine เฮ้ย โห
I want pharmacy
รู้เรื่องกันไหมเนี่ยเฮ้ยวันเนี้ย
pharmacy มึงจะไปทำไมมึงจะไปทำไมร้านขายยา เล่นเบอร์สี่แม่งคงจะปวดหัวหน้าดูเนี่ย
ลุงหนึ่งหนึ่ง ไม่หนึ่งหนึ่งครับ
กูเจออะไรวะ เนี่ย
Number four you you diving you die you die not die
อะไรไหน
ไหนขับรถไง
diver diver
ขับรถไง
มีไว้นะ
นู่นนู่นนู่นเอ๊ะบนเขาบนเขาบนเขาทิศหกสิบ เอ็น อี หกสิบเห็นไหมวอขาวอ่ะ
ตรงไหน
เอ็น อี sixty เอ็น อี sixty เอ็น อี sixty
คืออะไรของมึงวะ
เอา เอ็น อี sixty sixty ก็หกสิบไงไฟ
สิบที่หกสิบอ่ะมึงไม่เข้าใจเหรอ
แหมกูได้ยินซิตี้
sixty sixty
เฮ้ยมันอยู่บนป้อมมันอยู่บนป้อมตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่งบนป้อมตัวหนึ่ง
เอ๊ะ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 ไปนะมึงมันมันมันบวกกันอยู่เอ๊ะ
มันบวกกันอยู่จัดดิจัดดิ
จะดี้จะดี้รออะไรอ่ะ
ฮัลโหล my friend my friend my friend I can help you I can help you yeah yeah my friend my friend เติมยาก่อน
บนเขาก็มีบนเขาก็มี
ไอ้โอ้บนเขามี
บนเขาก็มีบนเขาก็มี บนเขาก็มี บนป้อมล้มเป้า
ล้มแล้ว
เดี๋ยวข้างหลังเข้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะอย่าไป
เฮ้ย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 กูล้มเอ้ามันเดินจะไปยิงโดนกูได้ไงอ่ะ เอ้าไอ้โอขึ้นมาชาร์จดิไอ้โอขึ้นมาชาร์จดิเฮ้ยคือกูอะไรของมึงวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าใจเย็นใจเย็นเอ้ย just moment just moment
ไอ้ไอ้นัทพูดภาษาอังกฤษแข็งแรงมากนะ
moment เดี๋ยวกูดึงมือเอง ฮัลโหล number four number four follow me follow me follow me number four follow me follow me
วะ
แล้วทำไมกูยิงเข้าดอกละสิบวะ
เฮ้ย follow follow me
ชิบหายละ ชิบหายละ
ไอ้โอ้มันความแตกไปยัง
ยังยังยัง
ตั้ง
ยังยัง
follow me follow me
หัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่ง หัวแตกหนึ่งบนป้อมอ่ะ แตกหนึ่ง
เก็บไอ้วอลไปหมดแล้ว
หัวแตกหนึ่งข้างบนอ่ะบนบนป้อมมีตัว
มันป้อมไปสองตัว
หนูจ่อยวอให้
Yeah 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 very good very good
มันป้อมลงยัง
บนป้อมลงไปหนึ่งอ่ะ ใครทำยังอ่ะ
มันมีสองมันมีสองมันมีสอง
กูเข้าวงแล้วกูเข้าวงแล้วไอ้วอลไม่มีแล้ว
Come on come on come on
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตัวสองตัวสองตัว
Hey I want I want
โอ้ยโอ้ยไอ้วอลไม่มี ไอ้บอลป้อมบอลป้อมบอลป้อมป้อมป้อม
ให้มันลงมาให้มันลงมาให้มันลงมา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเหลือสองสองไอ้โอ
ฮะ
two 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 by two two by two
ชูบะ ชูบะชู
ไอ้โอ้มึงมึงมาไอ้วอกูเฮ้ยเฮ้ยมัน เฮ้ยมัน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 ลงมันลงตรงนั้นแล้วไอ้โอ้มันลงตรงนั้นแล้ว
เออบังแอลบังแอล
มาเร็วไหนวะ
งานหน้าไอ้นัทเนี่ย
อยู่บนสะพานเนี่ยอยู่บนสะพานเนี่ย
เรียบร้อยตาย
ไว้ อ่าโอเคโอเค
Yeah.
ได้ไปเหงียน